สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับคลิปนี้ผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้นผมได้ทำตามหลักแห่งการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้นผมจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลยเพื่อให้เกิดความกระชับฉับไวของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2565 นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนี่หมายถึงตัวตนหมายถึงนิสัยใจคอของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Devil ถ้าพูดถึงไพ่ The Devil ถ้าหากว่าดูรูปตามหน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับมีรูปของปีศาจอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับเอาล่ะนะฮะเมื่อไพ่ใบนี้มาปรากฏอยู่ในตำแหน่งนี้ก็หมายความว่าความรู้สึกนึกคิดความต้องการของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นความต้องการในด้านของทรัพย์สินเงินทองอยากได้อยากมีอยากมีชื่อเสียงอยากเด่นอยากดังแล้วก็ความอยากทางกามารมณ์นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นก็มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะคบซ้อนนั่นเองนะครับเป็นลักษณะของการมีกิ๊กมีชู้อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับท่านจะรู้สึกว่าความต้องการทางเพศของท่านนั้นค่อนข้างรุนแรงเหลือเกินนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ใบนี้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านของความอยากต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอยากได้สิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งที่ท่านอยากจะได้มากๆนะฮะยอมที่จะทุ่มเงินยอมที่จะเสียเงินอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันถ้าเป็นเรื่องของความร่ำรวยความอยากได้อยากมีนี่นะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะฮะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดวงของท่านนั้นอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ให้ระวังว่าจะมีคนที่แต่งตัวดีบุคลิกน่าเชื่อถือพูดจาดีมาชักชวนให้ไปลงทุนให้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับโดยมีผลประโยชน์ต่างๆมาล่อให้ระวังนะฮะว่าตัวท่านเองนั้นจะตกเป็นเหยื่อให้ระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะครับเสียเงินเสียทองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้เนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับทางด้านของธุรกิจเทาๆธุรกิจมืดๆนะฮะบางท่านนี่นะครับผมอาจจะทำธุรกิจที่ไม่ค่อยถูกต้องต่อทางด้านของศีลธรรมอันดีอาจจะถูกต่อกฎหมายแต่อาจจะไม่ถูกต้องต่อศีลธรรมอันดีก็ได้หรือธุรกิจบางอย่างนี่นะครับอาจจะผิดต่อกฎหมายแล้วก็ผิดต่อศีลธรรมอันดีด้วยโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจเกี่ยวกับการพนันอะไรประมาณนี้บางคนนั้นอาจจะไปร่วมกับเขาในการเปิดโต๊ะบอลนะครับผมแทงบอลอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าเกี่ยวกับหวยทงหวยเถื่อนอะไรประมาณนี้ให้ระวังนะครับจะถูกจับนั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นในด้านของความรักคุณผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไพ่ The Devil ในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนี้อาจจะมีผู้ชายที่มีบุคลิกหน้าตาดี มาจีบมาชอบท่านนี่นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะฮะค่อยๆศึกษากันไปสักระยะหนึ่ง เพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสนะครับผมที่จะกลายเป็นเมียน้อยเมียเก็บของเขาโดยไม่รู้ตัวได้นั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ The Devil นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับไพ่ The Devil นี่ยังอาจจะหมายถึงความอยากได้วัตถุนิยมอะไรต่างๆพวกนี้นี่นะครับบางทีบางท่านเห็นเพื่อนมีหรือว่ามีคนอื่นเขามีอยากจะได้บ้างนะฮะแม้ว่าการเงินของท่านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ก็อยากจะไปหาหยิบยืมไปหากู้ยืมเงินเพื่อมาซื้อสิ่งนี้นั่นเองนะครับเป็นการสนองความต้องการของตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Devil นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Fool นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่3เนี่ยไพ่ The Fool นี่จะเป็นในลักษณะของการท่องเที่ยวการเดินทางนั่นเองดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวนะฮะไปท่องเที่ยวธรรมชาติไปท่องเที่ยวทะเลอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็จะดีด้วยนะครับไพ่ The Fool นั่นหมายความว่าในช่วงนี้เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโควิด -19 นี่นะครับผมทั่วโลกนั้นตัวเลขก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะฮะตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยของเราค่อนข้างเยอะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างเช่นพวกโรงแรมรีสอร์ทนะครับพวกร้านอาหารต่างๆเหล่านี้จะดีมากๆเลยนะครับผมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนี่โอเคจริงๆเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมมาที่ไพ่ใบนี้กันต่อเลยนี่คือไพ่2ไม้เท้านะครับก็คือไพ่เกี่ยวกับการงานที่อยู่ในตำแหน่งที่5เนี่ยหมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหรือว่าได้ติดต่อหรือว่าได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบางท่านนี่นะครับผมอาจจะทำงานอยู่บริษัทต่างชาติหรือว่าบางท่านนั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้จะดีมากๆเลยนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินั้นจะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มากๆในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าการงานของท่านที่ท่านทำอยู่นั้นมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เพราะว่าไพ่สองไม้เท้านี่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเป็นแบ็คที่คอยหนุนหลังให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับดังนั้นโอกาสที่งานของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จจึงมีสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ คราวนี้เราจะมาที่ไพ่ The Star กันบ้างนะครับผมไพ่ The Star หรือว่าไพ่แห่งความหวังนั่นเองหลายๆท่านนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะเจอปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็คือไพ่8ดาบนี่นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่7เนี่ยบางท่านนั้นเครียดมากๆเลยนะครับเจอปัญหามืด8ด้านไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไร ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บนะครับจึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ขอให้ท่านอยู่นิ่งๆก่อนนะครับผมปล่อยให้วันเวลานี่มันผ่านพ้นไปอะไรต่างๆนั้นมันจะเริ่มดีขึ้นของมันเองเพราะหากว่าท่านขืนสู้หรือว่าขืนดิ้นในตอนนี้ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บยิ่งทรุดหนักนั่นเองนะครับผมฉะนั้นฝากท่านด้วยก็แล้วกันนะฮะหาโอกาสไปพักผ่อนอย่างเช่นไพ่ The Fool หรือว่าจะเป็นไพ่ The Star อย่างนี้นะครับผมเป็นการไปพักผ่อนเป็นการไปชาร์จแบตนะครับเป็นการไปท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นการฆ่าเวลาไปในตัวก็ได้นะครับและตัวเราเองก็จะได้ไปชาร์จแบตด้วยนะฮะหลายๆท่านนี่บอกว่าทำงานมาหนักเหนื่อยเหลือเกินนะครับเราลองไปเปลี่ยนบรรยากาศให้กับตัวเองบ้างก็แล้วกันนะฮะกลับมานั้นอะไรต่างๆมันน่าจะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ The Star ไพ่ The Star นี่นะครับผมก็ยังหมายความว่าบางท่านนี่ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับอาจจะมีแฟนอาจจะมีคู่อยู่แล้วล่ะนะฮะแต่ว่าในช่วงนี้ห่างๆกันไปหรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีการเลิกลากันไปแต่ไม่ใช่การเลิกลาอย่างเป็นทางการนะครับอาจจะมีแนวคิดไม่ตรงกันอาจจะทะเลาะกันในช่วงนี้ก็เลยงอนกันแยกกันอยู่อะไรประมาณนี้ตัวท่านเองนั้นจะรู้สึกว่าก็มีความสุขไปอีกแบบเหมือนกันการได้อยู่คนเดียวนี่นะครับผมการได้อยู่คนเดียวนี่นะครับบางทีตัวเราเองนะฮะก็จะได้ระลึกนึกถึงตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะครับบางทีเราอาจจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำด้วยตัวของเราเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีเป็นไพ่สูงสุดของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่10เป็นไพ่บทสรุปเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากไพ่ใบนี้นะครับก็หมายความว่าดวงของคุณผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์นั้นดวงของท่านเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับหมายความว่าการที่ท่านไปทำงานร่วมกับผู้หญิงนี่นะฮะทุกอย่างมันจะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับหรือว่าบางท่านนี่นะครับไปติดต่องานถ้าหากว่าตัวท่านเองต้องติดต่อกับผู้หญิงนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากทางด้านของคุณผู้หญิงนะครับโดยเฉพาะยิ่งหลายๆท่านนะฮะอาจจะมีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนี่นะครับแหมยิ่งสะดวกโยธินเลยทีเดียวนะครับท่านเองนั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเติบใหญ่ในหน้าที่การงานได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนไพ่ The Empress นี่ถ้าเป็นมุมของคุณผู้หญิงนี่นะครับก็บอกว่าดวงคุณนายนั่นเองนะครับบางท่านนี่นะครับที่มีแฟนเป็นข้าราชการนี่นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าตัวแฟนของท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมากขึ้นและต่อไปนี้นะครับคนเขาจะเรียกตัวท่านว่าคุณนายคุณนายนั่นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าชีวิตของท่านนั้นจะสุขสบายอยากได้อะไรก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอยากได้อะไรก็จะมีคนหามาให้มีคนดูแลแต่ว่าบางท่านนี่นะครับผมได้แฟนของท่านเองนั้นอาจจะไม่ได้รับราชการหรอกนะครับแฟนของท่านอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเขาแต่ว่าจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงมากขึ้นการทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระนี่นะครับการค้าการขายการเงินต่างๆมันก็จะดีขึ้นแม้ว่าตัวท่านเองจะไม่ได้เป็นคุณนายอย่างที่เขาว่ากันแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้นก็จะสุขสบายดุจคุณนายอย่างนั้นนั่นเองนะครับ และไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีเนี่ยยังเหมาะมากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเช่นเปิดร้านเสริมสวยร้านทำผมต่างๆนะครับร้านทำเล็บอะไรประเภทนี้นะฮะบางท่านขายเครื่องสำอางขายอาหารเสริมนะครับบางท่านนั้นขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนี่บอกได้เลยนะครับว่าจะรุ่งโรจน์มากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนี้และไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวข้องไปถึงบางท่านที่ทำการเกษตรด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรยุคเก่าการเกษตรยุคใหม่ก็ตามแต่นี่นะครับจะดีมากๆท่านปลูกพืชนะฮะผลผลิตนั้นจะดีพวกแมลงศัตรูพืชพวกวัชพืชต่างๆก็จะไม่ระบาดมากนักนะครับในช่วงนี้ทำให้ผลผลิตของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเมื่อได้ผลผลิตดีแล้วยังไม่พอนะครับราคาการขายพืชผักของท่านนั้นก็จะดีตามไปด้วยอย่างนั้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงบางท่านนี่นะฮะอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายมีแผงผักนะครับผมมีแผงผลไม้หรือว่ามีร้านขายดอกไม้อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นธุรกิจการค้าด้านนี้ก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Empress นั่นเองซึ่งก็มีความหมายที่ค่อนข้างกว้างหมายถึงการเงินหมายถึงการค้าการขายจะดีหมายถึงหน้าที่การงานต่างๆจะดีถ้าไม่ดีที่ตัวเรานะครับก็จะดีที่แฟนของเราอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Empress และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเงินการทองที่ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวังกับไพ่2ใบนะครับเป็นไพ่เคราะห์ไม่ค่อยดีเลยนะครับอย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2ก็คือไพ่10ดาบนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ให้ระมัดระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับของตัวท่านเองนะฮะถ้าหากว่าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักของท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของท่านและนอกจากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วสำหรับไพ่10ดาบเนี่ยยังอาจจะหมายถึงการถูกหักหลังนั่นเองนะครับการที่เราไปทำสัญญาทำธุรกิจอะไรกับใครไว้ให้ระมัดระวังนะครับว่าเขาจะไม่ทำตามสัญญาเขาจะหลอกท่านเขาจะเอาเปรียบท่านอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนอีกหนึ่งใบก็คือไพ่ใบนี้นะครับไพ่ The Hangman นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์เป็นไพ่ที่ไม่ดีเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคภัยที่รักษาหายยากไม่ว่าจะเป็นพวกโรคเบาหวานความดันถ้าว่าเป็นคุณผู้หญิงนะครับให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกมดลูกบางทีนี้นะครับบางท่านนั้นอาจจะแท้งลูกหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเคยแท้งลูกมาแล้วบางท่านอาจจะเคยผ่าตัดมดลูกมาแล้วอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Hangman นั่นเองนะครับให้ระมัดระวังตรงจุดนี้และไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่10ดาบนี่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองจึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมมีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านด้วยท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับถ้ามีโอกาสควรที่จะเข้าวัดนะครับปฏิบัติธรรมได้จะดีมากหรือไม่ก็ไป ใส่บาตรนะครับหรือไม่ก็ไปถวายสังฆทานไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับหรือร่วมบริจาคในการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าร่วมในการบริจาคซื้อโลงศพนะครับผ้าห่อศพทั้งหลายนี่มอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆจะถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะครับและทางที่ดีมากๆก็คือควรมีโอกาสนะครับสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิให้จิตสงบนั่นเองนะครับทำได้ทุกวันยิ่งดีนะฮะจะทำตอนเช้าก่อนที่จะออกไปทำงานหรือว่าจะทำตอนเย็นก่อนเข้านอนก็ได้นะครับให้เวลาประมาณสัก10นาที15นาที20นาทีพอทำเสร็จแล้วทุกครั้งให้อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราบุญที่เกี่ยวข้องกับการทำสมาธินี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญละเอียดนั่นเองนะครับเมื่อเรามีการอุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาแล้วนี่เขาจะได้รับบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาอาจจะพอใจแล้วก็ให้อภัยกับตัวเราได้นั่นเองนะครับเรื่องร้ายๆสิ่งร้ายๆเหล่านี้อาจจะเบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าเรามีโอกาสนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทำได้ทุกวันนี้ยิ่งดีมากเลยนะครับดีต่อตัวเราดีต่อจิตใจของเรานั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับบางทีปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นอาจจะลดน้อยถอยลงก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้โหไพ่ใบนี้ นี่คือไพ่10เหรียญครับที่อยู่ในตำแหน่งที่6นี่ผมถือว่าเป็นดวงการเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะฮะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บางท่านนี่นะครับผมมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาจากอสังหาริมทรัพย์นั่นเองบางท่านนี่ติดประกาศนะฮะขายที่ดินขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์ติดประกาศมานานแล้วพอมาถึงในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงราคากันได้ตัวท่านเองนั้นก็จะได้เงินก้อนใหญ่มากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองหรือบางท่านนี่นะครับผมที่เป็นนักธุรกิจนะฮะเป็นเจ้าของกิจการโครงการเกี่ยวกับที่ดินจัดสรรบ้านจัดสรรอะไรต่างๆพวกนี้ตัวท่านเองนะครับผมก็จะมีลูกค้าเข้ามาจองเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็บางท่านนั้นอาจจะเป็นฝ่ายขายอาจจะเป็นเซลล์นะครับอาจจะเป็นนายหน้าอะไรประมาณนี้ที่ขายเกี่ยวกับทางด้านของพวกอสังหาริมทรัพย์ตัวท่านเองจะมีลูกค้ารายใหญ่และตัวท่านเองนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าค่าส่วนต่างก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงโชคด้วยนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะท่านมีโอกาสที่จะมีโชคหลังจากที่มีเคราะห์แล้วนี่ท่านก็ยังมีโชคเพราะว่าไพ่เดอะสตาร์ก็ให้โชคแล้วก็ไพ่10เหรียญนี่ก็ให้โชคนั่นเองโชคในการเสี่ยงดวงโชคในการซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับและบางท่านนั้นอาจจะมีลูกฟลุกด้วยนะฮะกับงานต่างๆกับกิจการต่างๆของท่านจะทำให้ตัวท่านเองนั้นได้เงินก้อนใหญ่มากๆเข้ามานั่นเองนะครับแต่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับเมื่อท่านมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้วมีไพ่ใบนี้อยู่ด้วยนะครับนี่คือไพ่5เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่4มีเงินเข้ามาก็จะมีเงินที่ต้องจ่ายออกไปนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้น มีเรื่องที่จะต้องเสียเงินนะครับบางทีนะฮะของใช้ภายในบ้านนะครับมันเสียต้องเอาไปซ่อมไปซ่อมแล้วนี่บางทีช่างบอกว่าค่าซ่อมมันแพงมากไม่คุ้มค่าซื้อใหม่เถอะก็ต้องจ่ายนะครับบางทีรถราต่างๆที่เราขับอยู่ในทุกวันนี้นะฮะมันอาจจะเสียเอาไปซ่อมแล้วจะต้องเปลี่ยนอะไรค่อนข้างที่จะแพงค่อนข้างที่จะเยอะอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่5เหรียญนี้หมายความว่ามีเรื่องที่ต้องเสียเงินนั่นเองนะครับเป็นไพ่การเงินที่ไม่ค่อยดีนะฮะสรุปรวมแล้วถ้าหากว่าเป็นเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนมีทั้งเงินเข้าและมีทั้งเงินออกนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างบอกก่อนกันแล้วกันนะครับไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่3เนี่ยผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่เจ้าชู้และมีเสน่ห์มากๆและโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนั้นท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านเองนั้นมีเสน่ห์มากๆโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้ชายนี่บอกได้เลยนะครับว่าดวงของท่านนั้นเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะฮะไปที่ไหนก็ตามแต่นะครับมักจะมีคุณผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องมักจะมีคุณผู้หญิงให้ความสนใจในตัวท่านอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเมื่อตัวท่านเองมีเสน่ห์ร้อนแรงมากๆในช่วงนี้ก็หมายความว่าอาจจะไม่มีคนเดียวนะครับที่จะเข้ามาอาจจะมีหลายๆคนจึงกลายเป็นการคบซ้อนจึงกลายเป็นรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านของคุณผู้ชายนะฮะตัวท่านเองนะครับมีผู้หญิงเข้ามาหลายๆคนเนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝงอะไรประมาณนี้ระวังถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านที่เป็นสายเปย์ทั้งหลายนี่นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นมุมของผู้หญิงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหากมีคุณผู้ชายที่เข้ามาจีบท่านมาชอบท่านก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับผมคบกันไปก่อนให้ระยะเวลามันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสนะฮะที่จะถูกหลอกมีโอกาสที่จะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นี้ยังหมายถึงความรักในเชิงชู้สาวด้วยนะครับผมบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีคู่อยู่แล้วแอบคบกันอะไรประมาณนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผิดต่อศีลธรรมอันดีโดยเฉพาะยิ่งศีลข้อ3ข้อกาเมนั่นเองต้องพิจารณาดูให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับ คราวนี้เราจะมาที่ไพ่ใบนี้กันต่อเลยนะครับผมนี่คือไพ่2ไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่5ถ้าเป็นความรักนั้นหมายความว่าความรักของท่านมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะได้เจอคู่ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะเป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าในปัจจุบันนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอหน้าค่าตากันจริงเลยไม่ได้ร่วมงานไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้เขามีแอปมีช่องทางในการพูดคุยกับชาวต่างชาติได้นะครับผมหลายๆคนนี่นะฮะคุยกันผ่านโลกโซเชียลผ่านไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็มานัดเจอกันถูกใจกันแต่งงานมีครอบครัวกันก็ได้และหลายๆท่านด้วยเช่นกันนะครับผมที่ติดต่อกับชาวต่างชาติอาจจะไปเจอพวกมิจฉาชีพนั่นเองนะครับผมมาหลอกท่านนั่นเองนะฮะให้ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับผม คราวนี้เราจะมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักคือไพ่ The Star ไพ่ The Star นี่นะครับผมบางท่านนี่นะฮะมีแฟนแต่ว่าตอนระยะหลังนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับห่างๆกันไปแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็สบายใจนะครับอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขไปอีกแบบอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะยังไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักไม่ได้โฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่โฟกัสไปที่การงานการเงินการทำมาหากินเรื่องของปากท้องมากกว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Star แต่ว่าตัวท่านเองก็มีความรู้สึกสบายใจดีเหมือนกันนั่นเองนะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่10ดาบแล้วก็นี่คือไพ่ The Hangman ไพ่2ใบนี่นะครับนอกจากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเคราะห์แล้วถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีเช่นกันนะครับมีโอกาสที่ความรักของท่านนั้นจะพังครืนลงมาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไพ่ใบนี้ไพ่ The Devil นี่แหละนะครับเรื่องของชู้สาวเรื่องของการคบซ้อนนี่หากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจับได้ระวังนะครับผมจะเป็นปัญหาใหญ่เลยตัวท่านเองนี่นะครับจะต้องมีการเลิกราต่อกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองแต่บางท่านนั้นอาจจะมีปัญหากันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับมีมุมมองมีแนวคิดไม่เหมือนกันนะฮะทะเลาะกันตลอดเลยนะครับบางท่านนี่นะฮะไม่รู้ว่าเป็นคู่รักหรือว่าเป็นศัตรูกันแน่เจอกันไม่ได้เลยนะครับคุยกันไม่กี่นาทีต้องทะเลาะกันบ้านแตกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองแต่พอมาถึงในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนทั้งสองท่านนี้บอกว่าไปด้วยกันไม่ได้แล้วอาจจะต้องมีการตกลงอะไรกันสักอย่างหนึ่งหรือว่าจะต้องมีการเลิกราหย่าร้างกันไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่10ดาบแล้วก็ไพ่ The Hangman ไม่ดีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ว่าบางท่านนั้นนะฮะอาจจะไม่ได้เลิกลากันหรอกแต่ว่าแต่งงานกันแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับผมแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของลูกนั่นเองนะครับบางท่านนี่อาจจะเจอปัญหาพวกแท้งคุกคามหรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของลูกไม่เกาะมดลูกนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้เกิดอาการแท้งมีเลือดออกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Hangman ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2565 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วผมขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองนั้นก็จะแนะนำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ